นะมัน ในยามค่ำคืนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับคุณแม่พุ่มพวงครับคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับเป็นศิลปินนักร้อง หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่ ดังสุดขีดนะครับขออนุญาตส่องบุญนะครับคุณแม่นะครับ แม่ที่อยู่ที่นี่นะครับผมขออนุญาตนะครับคุณแม่ นี่ครับ นี่ผลบุญต่างๆที่เราส่งบุญนะครับ เพื่อได้ต่อเติม นี่นะครับ เราส่องบุญนะครับที่ วัดทับกระดาน นะครับที่วัดทับกระดานคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ